แต่วิกฤตที่เกิดขึ้นในอีกสิ่งหนึ่งนะไม่มันมากกว่าวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยก็คือว่า วิกฤตของเอเลี่ยนนะครับเอเลี่ยนทั้งปลาหมอคางดำซึ่งในภาวะปัจจุบันเนี่ยถ้าเรายังไม่หยุดยั้งขึ้นไปเนี่ยมันก็จะส่งผลกับเกษตรกรในทั้งทั้งการประมงทั้งกุ้งทั้ง ปลาทั้งชายฝั่งนะครับต่างๆนานาวิกฤตอนาคตจะเกิดขึ้นจากปลาหมอคางดำเยอะมากเลยนะครับเพราะเพราะสิ่งนี้เนี่ยก็คือเป็น alien species ทางทางเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งจะส่งผลกับการใช้จ่ายแล้วก็วิถีชีวิตของประชาชนนำมาซึ่งวิกฤตเศรษฐกิจนะครับชุมชนขึ้นจะเป็นฐานรากของภาวะเศรษฐกิจของประเทศนะครับในการใช้จ่าย แล้วก็วิกฤตของ alien alien application นะครับก็คือการสินค้าต่างๆที่นำเข้ามาสู่การขายออนไลน์นะครับซึ่งตรงเนี้ยต้นทุนเขาถูกกว่านะครับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ได้รับผลกระทบแล้วก็ต้องปิดตัวนะครับเช่นเดียวกับ ปลาหมอคางดำเลยฮะเขาอยู่รอดง่ายทุกอย่างออยู่รอดได้ง่ายทุกอย่างนะครับไอเรื่องของแอปพลิเคชันเช่นเดียวกันนะครับเรื่องต้นทุนในสินค้าที่ซื้อขายผ่านทางออนไลน์เนี่ยครับของไทยเนี่ยเราสู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะมีมาตรการจัดการอย่างไรเรื่องของภาษีการ การจัดการเรื่องภาษีนะครับเรื่องของการเพิ่มต้นทุนให้กับทาง สินค้าจากต่างประเทศนะครับเพื่อให้เกิดภาวะการแข่งขันที่พอเท่าเทียมกันและการเสริมสร้างศักยภาพของ เอส เอ็ม อี การเพิ่มโอกาสการลดต้นทุนให้กับ เอส เอ็ม อี เพื่อให้เกิด competitiveness ที่ balance กันได้เพราะฉะนั้นสองฝ่ายเนี่ยต้องทำไปด้วยกันนะครับตรงนี้เป็นภาวะวิกฤตเร่งด่วนก่อนนะครับก็คือของของ ท่านของประเทศไทยในเวลานี้ฮะที่อยากจะให้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านใหม่เนี่ยได้ดำเนินการนะครับก็ เป็นสองประเด็นนะครับประเด็นหนึ่งคือวิกฤตปากท้องและธุรกิจสองก็คือวิกฤตเรื่องของ alien species ต่างๆทั้งเรื่องของปลาหมอคางดำแล้วก็สินค้าต้นทุนต่ำจากต่างประเทศครับ